สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะชอบ โอเคทุกคน ก่อนจะไปรีวิวบ้าน เราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนจ้า งั้นก็ทำตามแอดมินเลยนะจ๊ะ จะได้ไม่เสียเวลากัน โอเค กดตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID จ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนสามารถเอาไปเดินได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินก็กดโอเคเลยจ้า กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดอีกทีนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงจ้า รอนิดนิดนึง เรียบร้อยแล้วจ้าเราก็กดออกได้เลยนะคะ โอ้โห บ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมากนะ วันนี้แอดมินขออนุญาตบินไปดีกว่า ก่อนจะบินไปเราต้องขึ้นให้สูงๆก่อนจ้า ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะจ้า โอ้ไปแล้วค่ะ ว้าว ถึงแล้วทุกคน เป็นยังไงบ้างนี่ไง บ้านสีขาวนี่นี่แน่ๆเลย โอ้โห สวยงามที่สุดเลย ว้าว เดี๋ยวแอดมินไปดูหน้าบ้านกัน โอ้แต่ละชน ว้าว โอ้โห ทุกคน หน้าบ้านของเขาสวยงามที่สุดเลย แอดมินเห็นแล้วชอบ แล้วก็น่าอยู่มากๆเลย เดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนนะคะต้องลงดีๆนะคะทุกคน ระวังจะหล่นแบบ อุ้ยตายแล้วลงกลางถนนดีนะรถไม่ชนตาย โอ้โห ไม่มีรถวิ่งเลย เกือบแล้วไปแล้ว โอเคค่ะไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า โอ้โห ข้างในบ้านของเราก็มีที่จอดรถด้วยหนึ่งคัน เป็นเอ่อรถสีเหลืองนะคะทุกคน โอ้โห สวยงามที่สุดเลย เดี๋ยวแอดมินก็จะพาทุกคนไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าว่าข้างในบ้านของเราจะสวยแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าว ถึงแล้วทุกคน เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบเจอโต๊ะรับแขกด้วยนะคะทุกคน โต๊ะรับแขกของเราก็สวยที่สุดเหมือนกันจ้า โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน เจอโต๊ะรับแขกของเรา อันนี้น่าจะเป็นห้องครัว แน่ๆเลยค่ะนะทุกคนห้องครัวของเราก็มีที่ทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีที่ล้างจานอันนี้น่าจะเป็นแบบ ตู้เย็นค่ะตู้เย็นของเขาใหญ่มากๆเลยอันนี้น่าจะเป็นแบบ ห้องนวดนะคะทุกคนสามารถมานวดได้ค่ะโอเคห้องครัวของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะมีที่ทำกับข้าวแล้วก็โต๊ะนั่งทานข้าวโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกเราไปรีวิวที่อื่นกันดีกว่าจ้า โอ้โหตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันจ้านี่ไงสามารถนั่งได้ค่ะนั่งจิบกาแฟหรือว่านั่งเล่น แล้วได้ได้โอเค แอดมินไปดูฝั่งนี้ก่อนอ๋อตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันจ้านั่งดูทีวีก็ประมาณนี้ว่าทำไมมานั่งฝั่งนี้คะ นั่งดูฝั่งนี้ดีกว่าว้าวนี่ไงสามารถนั่งได้นั่งดูทีวีก็ได้จ้าทุกคนทีวีของเขาใหญ่มากเลยโอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวแอดมินก็พาทุกคนไปดูชั้นสองกันดีกว่าว่าชั้นสองของเราจะสวยแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า เราไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะโอ้โห ว้าวเข้ามาถึงชั้นสองแล้วทุกคนมีโต๊ะนั่งเล่นด้วยค่ะทุกคนสามารถนั่งจิบกาแฟหรือว่านั่งหายเหนื่อยก็ได้ค่ะอันนี้เป็นห้องแรกมินดูนิดนึงก่อนว้าวเป็นห้องนอนของเรานะคะโอ้โหในห้องนอนของเราสวยงามที่สุดเลยค่ะทุกคนมีกระเป๋าแล้วก็มีทีวีแล้วก็มีโต๊ะนั่งแต่งหน้าด้วยค่ะทุกคนสามารถนั่งแต่งหน้าได้สบายสบายเลยทีเดียวค่ะ แอดมินเข้าไปดูระเบียงข้างนอกบ้านก่อนโอ้โหระเบียงข้างนอกบ้านของเราก็สวยงามที่สุดแล้วแล้วก็ใหญ่มากๆค่ะสามารถนั่งหลับลมเย็นๆได้นะจ๊ะโอเค โอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินก็กลับไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าโอเคทุกคนห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะสวยงามที่สุดเลยโอเคแอดมินออกไปข้างนอกดีกว่าจ้าเราไปรีวิวที่อื่นก่อนโอ๊ยลืมรีวิวห้องน้ำจ้านี่ห้องน้ำของเรานะคะทุกคนโอเคห้องน้ำของเรามีที่ระบายทุกข์แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยจ้าโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินก็ออกก่อนหาทางออกไม่ได้นะคะทุกคน อ่าทางออกตรงไหนเอ่ยฝั่งไหนเอ่ยโอ้ตายแล้วฝั่งนี้ดีกว่าโอ้โห อืมโอเคจ้ะ เราออกไปดีกว่าค่ะ โอเคออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูชั้นสามกันดีกว่าว่าชั้นสามของเราจะสวยแค่ไหนวะถึงแล้วชั้นสามอันนี้ห้องอะไร อ๋อเป็นห้องนอนนะคะทุกคนสามารถนอนนอนได้ค่ะส่วนในห้องนอนก็มีทีวีแล้วก็มีโต๊ะแล้วก็มีกระจกแล้วก็มีที่นอนด้วยนะคะทุกคนโอเคแอดมินเข้าไปดูระเบียงข้างนอกก่อนโอ้โหระเบียงข้างนอกของเราก็สวยงามที่สุดเหมือนกันจ้ามีโต๊ะนั่งเล่นด้วยค่ะสามารถนั่งได้นะคะทุกคนนี่ไง โอเคพอแล้วแอดมินออกไปดีกว่า โอเคเดี๋ยวแอดมินออกไปแล้วนะคะไปรีวิวห้องนี้ดีกว่านี่เป็นห้องอะไร อ๋อห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะทุกคนชั้นสามมีห้องอาบน้ำด้วยมีเครื่องซักผ้าแล้วก็ในที่ระบายทุกข์แล้วก็อ่างอาบน้ำนะจ๊ะโอ้โหห้องน้ำของเราก็มีประมาณนี้นะคะโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินออกไปดีกว่าเราไปรีวิวที่อื่นกันดีกว่าจ้า โอเคเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูชั้นสามกันดีกว่า ว้าวถึงแล้วชั้นสามของเราโอ้โหแอดมินขอดูห้องนี้เป็นห้องแรกก่อนนี่เป็นห้องอะไร โอ้โหห้องนอนนะจ๊ะทุกคนสามารถนอนได้จ้าน่าจะเป็นห้องนอนของเด็กนะคะมีเตียงนอนแล้วก็มีที่เล่นของเด็กด้วยค่ะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะจ๊ะทุกคนโอเค พอแล้วเราจะไปเร็วๆไวๆนะจ๊ะเพื่อทุกคนจะเบื่อค่ะแอดมินขอดูห้องนี้ก่อน โอ้โหทุกคนห้องนี้สวยงามที่สุดเลยค่ะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีที่นอนแล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่นด้วยค่ะทุกคนสามารถนั่งได้นะคะแอดมินขอนั่งนิดนึงก่อนโอ้ยนั่งแล้วจ้าสวยงามที่สุดเลยค่ะทุกคน แอดมินเข้าไปดูระเบียงข้างนอกก่อนระเบียงนอกบ้านของเราว้าว สวยงามที่สุดเลยจ้านี่ไงระเบียงข้างนอกบ้านของเรานะคะสามารถออกมาชมวิวได้สบายสบายค่ะ อืมสวยที่สุดเลยนะจ๊ะทุกคนพอแล้วเดี๋ยวแอดมินออกไปดีกว่าเราไปรีวิวที่อื่นกันดีกว่านะจ๊ะไปดูชั้นสามกันเอ๊ะชั้นสี่ดีกว่าว่าชั้นสี่ของเราจะสวยแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าวไหนชั้นสี่ของเราว้าวทุกคนชั้นสี่ของเราเป็นระเบียงข้างนอกมานะจ๊ะทุกคนไม่มีอะไรเลยจ้าโอ้โหสามารถออกมาชมวิวได้สบายสบายนะคะทุกคน สวยงามที่สุดเลยแอดมินเห็นแล้วชอบมากๆเลยค่ะทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นทำเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเนาะโอเคโอเคน่าจะไม่มีอะไรก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนโอเคสวยที่สุดเลยเดี๋ยวแอดมินก็พาทุกคนลงไปข้างล่างดีกว่าจะได้แบบไม่เสียเวลากันจ้า ถึงแล้วโอ้โหต้องค่อยๆลงนะจ๊ะทุกคนระวังจะตกบันไดเอานะคะ ลงเรื่อยๆแบบว่าบ้านของเรามันดูแบบยุกยิกยุกยิกนิดนึงค่ะ โอเคถึงแล้วชั้นล่างของเราก็น่ารักมากๆเลยจ้าแล้วก็นายูทุกคนสามารถเอา ID ไปเดินได้นะจ๊ะแบบว่าบ้านหลังนี้สวยงามที่สุดเลยค่ะ เห็นไหมโอ้โหน่ารักแล้วก็น่าอยู่มากๆโอเค โอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้าที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า